ห้าอัน
ขอสี่เจ็ดแต่ครับพี่มันมีคนทักมาเยอะเลยอ่ะ
สี่หกได้ไหมสี่หกได้ไหม
เอากี่อัน
สี่เจ็ดเหรอ
ผมขายพี่เลยนะนี่
เปล่าแล้วครับ
ไปแล้วค่ะน้องซัน
กระเป๋า ห้าแปดแปดครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับ
ใช่ครับเจอกัน
ขอบคุณมากครับพี่
เรียกคนอื่นน้องแก่จัดเลย
โห
ครับน้องโทนี่
เฮ้ยช่างมาแล้วหนู
ทำอะไรอ่ะอุ้ย
หึ
ทำอะไรอ่ะ
มาดูดวงอ่ะคุณ
เป็นไงอันนี้
ไม่ใช่
อืมเจแปนดูไปทั้งหมดสามครั้งแล้วดวงเจแปนไม่ดีสักอันเลยอะ
ไม่ใช่ ป้า ป้าดูผิด
อ๋อคือจะดูจนกว่าจะดีเหรอ
ไม่ใช่ก็
นอนเยอะ
เมื่อกี้เราไปทดสอบสังคมมาแล้วใช่ป่ะมันอาจจะแบบดีขึ้นไงคุณดีขึ้น ก็เลยกลับมาดูอีกที
ตอบของคนดีขึ้น
อืมใช่ สรุปไม่ดีอยู่ดีอะ
ใช่ไหม
ไม่รู้มันเป็นที่ตู้หรือมันเป็นที่แบบเจแปน
น่าเป็นที่ตู้มั้งตู้พัง
อืมตู้มันน่าจะพังคุณ
ทำอะไรต่อวันนี้ว่างหนึ่งสภาไม่มีตีเลย
ว่างมากไม่รู้จะทำอะไรคุณอะไรทำอะไร
อืม ว่าจะต้องไปพาวรถกัน
อะไรนะ
ว่าไปพาวรถวันนี้ดวงไม่ค่อยดี
เอ๊ะสวัสดีครับพี่โทนี่
สวัสดีครับ
เกี่ยวด้วยเหรอ ข้าว ดี
ทุกทำทุกอย่างที่ว่าเกี่ยวอาจจะเกี่ยวหมดไง
พี่ซอน
ฮะ
วันวันทำทุกอย่างเผื่ออาจจะเกี่ยวหมด
อ่าบวย
หรือไม่เกี่ยวว่าเพราะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับพี่
อะไรแต่อาจจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น
รู้รู้รู้เพราะรู้เพราะเสือ
คุณพูดอะไรวะนะ
เออแต่ก็ถ้า
คือดวงมันไม่ดี
งง
พี่ไม่รู้หนูก็ไม่รู้จะพูดไงล่ะ
วันเนี้ยตอนนี้ก้าวเท้าอะไรมาเข้ามือก็ไม่รู้
มาเสียงก็แปลกแปลกแล้วมีแต่เรา
อ๋อ
ทำทุกอย่างให้มันแบบปกติแบบว่า
ฮะ เด้ไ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 ด้เหมือนด่ากันว่าแปลกหนูไม่
ไม่ต้องทำอะไรให้มันไม่ดีไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แปลกฮัลโหล
อ่าตบมือเห็นปะพูด
อืม
แล้ว
ดีจัดตบมือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเสียงหนูแหบ
ไม่หัน
ไปตลาดมืด
พี่รู้ได้ไง
มันตบไปเรื่อย
กัน
อ่ะอันนี้อันนี้อะไรหรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ย
ไป หนูไปหนูไปเปิดหมวกตอนร้องเพลงมาได้มาเยอะไหม
ตู้มันพังมั้งวันเนี้ย
เอาคุณก็ดูดวงเหรอ
ได้ได้ถ้าที่ผับได้ทุ
เดี๋ยวดิ
เออเชื่อแล้วว่าดวงไม่ดีจริง
กรอบแสนห้าหมื่นสอง
เห็นปะ
โหเท่าไหร่นะ
พี่โทษดิขอโทษครับพี่
อะไรครับ
ไม่โหลด
เยอะจัง
เออไม่เป็นไรน้อง
แต่ถ้าโชคดีหน่อยส่
อ่ะ
ๆเออเจแปนไม่จริงว่ะคุณ
วนใหญ่ก็จะได้แสนหนึ่งอัพ
เจแปนก็ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย
นี่อะไรก็ไม่รู้ อยู่ฝั่งนู้นดีกว่า
อืม
ไปฝั่งนู้นไป
โอเค
อะไรวะนะ อะไรวะวันนี้ อะไรวะวันเนี้ยเฮียอะไรวะ น่าเบื่อว่ะเนี่ย วันนี้ผมตายประมาณสามสองสามรอบแล้ว
อืมเจแปนยังไม่ตายแต่แบบเกือบตายอย่างเดียว
มีบอสไม่เข้าเหรอ
น่าจะใช่ค่ะไม่ไม่เจอเลยน่าจะพัก
นี่แล้วก็เหมือนได้ข่าวว่าคุณอัปเดตว่า แล้วคุยไปอันนี้ถามได้ไหมครับว่าเพราะอะไรได้คุย
อืมมันแบบ เหตุผลรายละเอียดมัน นิดนึงคุณมัน
มันพูดไม่ได้เหรอ
เออ มันไม่ได้พูดไม่ได้หรอกคุณมันมันก็ลึกซึ้งนิดนึง หรือไม่งั้นก็แบบ
ฟังได้ว่าง
<laughs> ว่างเลยไง
โอ้ว่างเลยอะ
ช่างมันเถอะคุณแต่ว่าแบบ จริงๆตั้งใจจะไม่ให้รู้นะเนี่ย
เอ๊ะแป๊บนึงนะ มันมาได้ไงท่านเนี่ย
คุณทำอะไร ทำไมมันไม่เห็นขึ้นเลยอะไอ้พอปอะ
ว่างเลยอ่ะวันนี้ว่าง
ว่างเลยอะเออเจแปนก็ว่างเหมือนกัน แต่ว่าเก้าอี้ของคุณไม่ขึ้นนะ
นั่งลม
อ๋อเดี๋ยวนี้มีวิชาแบบเกงขา
ถูก แล้วสรุป
อืม
รายละเอียดพูดไม่ได้เลยเหรอ
ไม่อยากพูดถึงมากกว่าคุณมันแบบ
อ้อ
คือ
เศร้าเนอะ
มันมันมันไม่ได้เป็นเรื่องเศร้าอะไรนะคุณมันเป็นแบบเรื่องที่คิดเอาไว้แบบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ไหมแบบเรื่องที่ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้อยู่แล้วอ่ะแบบ ก็คิดว่าจะเลิกคุยอยู่แล้วแหละ
จะเลิกคุยอยู่แล้วคิดว่าจะเลิกคุยอยู่แล้วแหละ
ถูกต้อง
เลิกคุยตอนไหนอะแบบว่าเอาวันวันที่เราคุยกันปุ๊บเออนับอีกกี่วันเลิก
อืม อืมไม่กี่วันนะคุณ วันหรือวันถัดไป น่าจะเป็นวันถัดไป
เป็นเรื่องที่ตั้งใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือบอกคุณไปงั้นแหละว่ากลับไปคุยอะ
อ๋อ คือตั้งใจทำให้ผมผิดหวัง
ไม่ได้ทำให้ผิดหวังก็แค่มันแบบว่ารู้สึกผิดนะคุณแล้วแบบว่าเจแปนก็รู้พอรู้สึกผิดใช่ปะมันก็เลยรู้สึกแบบ เอออยู่คนเดียวดีกว่าเว้ยจะได้ไม่ต้องไปทำให้คนอื่นต้องรู้สึกแย่อย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจไหม
เศร้าเนอะชีวิต
ถูกค่ะ
เศร้าจัดเลย ก็คือก็จะไม่อัปเดตไม่บอกกันเลยครับว่าเลิกคุย
อืมแล้วเจแปนจะไปกล้าคุยกับคุณได้ไงแล้วอยู่ๆเจแปนจะมาแบบเออคุณเจแปนเลิกคุยแล้วนะอย่างเงี้ยมันก็แปลกๆป่ะคุณประหลาดปะล่ะ
เออก็จริง
เออนั่นแหละ
แล้วเราก็เลยให้ต้องบอสให้ให้ให้บอสบอก
ไม่เจแปนไม่ได้ให้เขาบอกเลยเจแปนแบบ เพิ่งได้คุยกับป๊าวันนั้นแหละ ก็ไม่อยากบอกให้รู้เพราะว่าแบบไม่อยากให้แบบ เป็นห่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจแปนโอเคตอนเนี้ยแบบชิว
ใครจะเป็นห่วงคุณ
ๆเออก็รู้อยู่แล้วแหละ
เออก็จริงก็รู้ไว้ก็รู้ไว้
เออเออก็ดีก็ดีก็ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วไง รู้อยู่แล้ว
เสียงเศร้าอ่ะเศร้าเรื่องมันอยากฟังอ่ะ
ใช่หรอ เจแปนไม่ได้เศร้านะเอาจริงๆป่ะ ตอนแรกอะมันมันมันก็แบบเคว้งเคว้งนิดนึงคุณแต่แบบว่าตอนเนี้ยมันดีขึ้นเข้าใจ feel ไหม
อืม
ตอนนี้มันแบบ คือมันเป็นเรื่องที่เราก็คิดไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ย พอถึงวันนั้นมันก็เลย แบบมันก็อาจจะมีแบบ มีความแบบเคว้งเคว้งบ้างนิดนึง แต่ตอนนี้ก็เฉยๆแล้วมันไม่ได้ขนาดนั้นอะ
ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักมีคนบอกว่าคุณเป็นบังถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วนี่จะกลับไปเดินสายบังไหม
โอ้ยคุณ เดี๋ยวเป็นว่า ขออยู่เงียบๆดีกว่าค่ะ
ถ้าเป็นบังก็ต้องแบบว่าห้ามรู้สึกไงห้ามรู้สึกผิด
คือ ก็ตอนที่คุยกับคุณจะเป็นไม่ได้คุยกับคนอื่นไง
อ๋อ ก็เลยไม่เดินสายบังละ
ถูกต้อง แล้วคุณเป็นยังไงบ้าง
อืมอ่ะตั้งแต่ตอนที่ได้คุยกับคุณเหรอ
ก็ได้ค่ะอย่างนั้นก็ได้
ไม่มีเวลาได้เศร้าเลยพอได้คุยกับคุณก็มีแต่ตี
ก็จริงคุณ
แต่ไม่มีเวลาเศร้าเลยอะ
ดีแล้วค่ะไม่ต้องเศร้าหรอก
แล้วมันก็ไม่ได้มันไม่ได้เศร้าก็อย่างที่ คือผมบอกคุณว่า ไม่ได้เศร้าอะแต่แค่มันรู้สึก ผิดหวังไงมันแค่อย่างเดียวอารมณ์เดียวแล้วมันก็แค่หายไปตอนตีเฉย
อืม อืม
ๆปกติครับมันเป็นปกติของคนที่ต้องผิดหวังอยู่แล้วไงคือเข้าใจและยอมรับได้ มันชินแล้วกับเรื่องแค่นี้
เฮ้ยพูดอย่างนี้ก็รู้สึกผิดนะสิ
ไม่มัน
รู้สึกผิดคุณไปอีกนะเนี่ยนี่เกือบไปบวชให้แล้วนะเนี่ยรู้หรือเปล่า
หมายถึงว่ามันมันชินแล้ว
ใช่จริงๆนะเนี่ยแต่ลูกพี่ไม่ว่างไงก็เลยแบบ ก็เลยยังไม่ได้ไปบวชให้สักที
อ๋อลูกพี่ไม่ว่าง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องบวชแต่ผมยังไม่ตาย
<laughs> ไม่ไม่ได้หมายถึงตายดีแบบเผื่อจะแบบทดชดใช้ความผิดที่ผ่านมาไง
ไม่ต้องทำอะไรหรอก ปกติดีแล้ว ก็เป็นปกติของคุณแหละก็ดีแหละ ไม่ได้แบบว่าแย่ขนาดนั้น เพราะอันนี้ก็ต้องบอกเราคุยกันตรงๆว่าก็เตรียมใจมาส่วนหนึ่งแล้วตั้งแต่ก่อนที่ไป Multiverse แล้ว
อืม
การเวลามันน่ากลัวไงคุณ
ก็ถูกคุณ
ใช่ทั้งความห่างไกลทั้งการเวลามันน่ากลัวอย่างนี้แหละ มันเปลี่ยนไปได้หมดอ่ะ ก็ต้องยอมรับแค่ยอมรับแค่หนึ่ง
แล้วแอบมีสาวหรือเปล่าที่มาติเวิร์ดอะแอบมีหรือเปล่าเนี่ยพูดมาสิ
Multiverse มีสาวไหม
อืม
มีนะสาวมีสาวเยอะเลย
เฮ้ย ใช่หรอ
ใช่เยอะมาก
ใช่หรอเยอะมากเลยหรอ
ใช่เยอะเยอะจัดอ่ะ
แบบที่คุณคุยน่ะนะ
ใช่เยอะจัดแบบว่าเยอะจัดจนไม่มีเวลาเลยอ่ะ
ใช่หรอ โอ้คุณเป็นคนอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่ไหมเป็นไง
โคตรแบดอะพี่โท
ไม่ใช่ ก็ไม่มีเวลามันไม่มีเวลาคุยเพราะตีหมด เห็นถ้ามันมาคุยอยู่ลูกเราเนี่ยนะ
อ๋อใช่ค่ะใช่ คุยอะไรอะคุณ
มาสอบถามมั้งตอนนั้นทามไม่อยู่ไงตอนที่ เลิกคุยกับคุณใช่ไหมทามมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมั้ง
อืม อ่า
แล้วจะกลับเดินสายบางตอนไหนครับหรือพักใจอยู่
อืม ไม่รู้เลยค่ะเจแปนก็ไม่ปกติก็ไม่ได้คุยอะไรกับใครแล้วมันไม่ได้ค่อยได้เจอใครมากขนาดนั้นอยู่แล้วอะคุณเข้าใจปะ
ไม่ค่อยได้เจอใครมากหรอ
อืมใช่ใช่แบบ ไม่ค่อยได้แบบคุยอะไรกับใครเท่าไหร่อ่ะ
ต้องบอกว่าเจอมากแต่ไม่ค่อยได้คุยหรือเปล่า
อืมประมาณนั้นก็เจอแต่แบบ
เพราะเป็นสภาน่าเจอเยอะมาก
คือ คือเวลาคุยแล้วแบบ มัน มันไม่มันไม่ได้อินอะคุณเจแปนแบบคุยกับใครก็เลยคุยแบบแป๊บเดียวเองอะ
เรื่องเยอะอยู่นะเรา
เต็มที่หนึ่งอาทิตย์แล้วก็เราก็เลิกคุยแล้วคุณ
ทั้งเพี้ยนทั้งเรื่องเยอะอยู่นะใช้ได้อยู่นะ
ไม่ได้เรื่องเยอะคุณน่ะแหละ เพี้ยน
พี่นุ๊กสวัสดีครับพี่เลิฟ
สวัสดีน้องรักแม่
ซ้อมเสร็จซ้อมเสร็จแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่ เห็นว่ามัน มีคนจะโอนรถให้เองอยู่นี่ใช่ปะ
โอ้ไม่คุยกับแม่งแล้วพี่ อืมล่อมวันนี้ล่อมมา เดี๋ยวเมียวเอารถตัวที่มึงแล้วเดี๋ยวมาเอาให้พี่
ได้ได้พี่
เอาที่มึงเลย
โอเค รู้เรื่อง ผมหาพี่เข็มก่อน
เออ ไอ้แปดอยู่หลังรถไอ้หลังแลนอะ หนึ่งคนจอดเราไม่ล็อกสัตว์
มาแล้วครับ
นี่น้องเลิฟเป็นไงซ้อมเป็นไงบ้าง
ชิวมากชิวมาก
เอ๊ะ
เต็งหนึ่งนับจากล่าง
มันต้องนัดทีมหนึ่งซ้อมมั้งแล้วว่ะได้ดุก
โอ้ยนาทีหนึ่งซ้อมได้ซ้อมเดือนไหนอะ ซ้อมเดือนไหนวะทีมหนึ่งตัวยังไม่ครบเลย ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้คุยกับคุณแล้วนะคือถ้าสมมติเมื่อวานไม่ได้แบบว่า ไปหาบอสแล้วก็เจอคุณอะ
อืมเจแปนก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
คุณมันใจร้ายไง
เอ้าแล้วจะพูดให้รู้สึกผิดทำไมอ่ะ
ชากาย
ใช่ครับพี่ถูกต้อง
โอ้
เอ้า
ไอ้กายไปเอารถรถไว้ที่มึงเดี๋ยวไม่ต้องให้โจมาคุยกับพี่
เออ เอางั้นเลยเหรอพี่คือพี่แบบว่าไม่อยากได้จากมันเลยใช่ไหมแต่อยากเอาเอาผมได้
ดีดีได้เอาคนอื่นคนอื่นใครก็ได้
มีดูคติอะอยู่ที่เมียเอาเอาไปขับก่อนไหมพี่เลยจะเอาเอพัน
ไม่เอาไอ้พันไอ้พัน ไม่ได้เอามาซิ่งน้องเอาเอามาขับเล่นไปตายขับตายเล่น พอไม่มีตีสภาก็ว่างพอมีตีสภาก็เหนื่อย
ถูกคุณไม่ได้พักเลยอะ
เฮ้ยแต่เซ็กเล่นเยอะมาก
ถูก
เดือนนี้เล่นเยอะมากเดือนนี้ ก่อนที่ผมเข้ามาก็เล่นอยู่แล้วนี่ แล้ว
ก็เล่นบ้างคุณแต่ก็ไม่ถี่เท่าเนี้ย
เอามันได้อะไรเยอะเฮ้ยที่แข่งขึ้นเยอะ
ก็ดีแล้วค่ะดีแล้ว ดูมันหายดื้อกันขึ้นเยอะเลยค่ะ
เออดีขึ้นเยอะวันแรกที่ไปเจอมันคนละแบบ พัฒนาขึ้นเยอะมากเซ็ก
อืมแล้วน่าจะต้องอยู่อีกนานไหมคะเนี่ยสิกสิก
อืมก็เดี๋ยวกลับมาก็ไปแล้วคุณ
อืม
เบื่อที่หน้าคุณแล้วดิ
โอเคเจะแปนก็เบื่อที่หน้าคุณเหมือนกันแหละ
ใช่ ไม่อยากเจอละ
ไม่อยากเจอเลยไง
ใช่
นิดนึงก็ไม่อยากเลยไง
ให้นิดนึงก็ได้
นิดนึงหรือไม่นิดนึงไหนพูดมาสิ
ให้นิดนึงให้นิดนึงก็ได้
เอ้าทำไมนิดนึงอ่ะ
นิดเดียวพอ
โอ้ เออเออเออคิดนิดนึงเหมือนกันอะ
เดี๋ยวเราผมกลับดูไว้ก่อนผมจะเอาสภาทุกคนมาอยู่บ้านผม
เอาไปทำอะไรคุณ
ทำไมอ่ะ
เอาไปทำอะไรเยอะแยะอะ
อ่ะตั้งสี่สิบคนคนละล้านใครได้ใครก็เอาหมด
โอ้ เอาไปทำอะไรเยอะๆอ่ะ
ได้ไปเดือนหนึ่งใช่ปะ
อืมใช่
ไอ้มา
อ่ะ มาเดือนหนึ่งเอาเล่นไอ้ดับบ้าน
ใช่เหรอเดือนเก้า สามสิบอ่ะ มันเดือนนี้หรือเดือนหน้า
อืม ให้แอร์ดรอปบ้านเนี่ยนะ
ได้แล้วกลับมารวมกันแล้วดิ
อ่าก็ช่วยทำงานสี่สิบคนทำงานกันไม่ไหวเลยไง
อืมก็จริงก็จริง
ถ้าไปดูมาซิกซิกที่ประมูลมาก็ล้านหนึ่งก็มีแค่คุณคนเดียว
อ่าใช่ค่ะใช่
นะคนอื่นราคาสามสี่แสนเอง
มันอาจจะเป็นเพราะลูกพี่เขา ไอ้นี่ไปเยอะค่ะปกติเจแปนก็ไม่ถึงล้าน
แล้วนี่ไอ้ดำถูกไหม
ใช่ใช่
ให้ทำอะไรต่ออืม
ไม่มีอะไรทำคุณ
คิดถึงไหมคิดถึงผมปะ
ไม่มีทาง
อ่ะแล้วคุณคิดถึงหรือเปล่า
พี่คิดถึงผมไหมครับ แล้วผมถามคุณอยู่ไง
อ่ะแล้วคุณคิดถึงหรือเปล่า
พี่ถามก่อน
เอ้าทำไมคุณไม่บอกอ่ะ ทำไมคุณถึงไม่บอกก่อน
พี่ถามก่อนครับพี่ถามก่อน
คิดถึงนิดนึง
ผมก็คิดถึงนิดเดียวงั้น
นิดเดียวเองเลยไง
นิดเดียวพอ
นิดเดียวเลยไง
นิดเดียวพอแล้วอะไรเยอะแยะอะถูกปะล่ะ
นิดเดียวประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นิดเดียวประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะคุณตอบก่อนคุณตอบเปอร์เซ็นต์ก่อน
เอาจะแบนถามก่อนนะครั้งเนี้ย
เอาครับ ร้อยแล้วกันละ
โอ้ยเต็มเท่าไหร่นะ
เต็มหมื่น
โอ้โหทำไมมันนิดทำไมมันนิดอย่างนั้นน่ะ
อ่ะ
อันนั้นเหมือนไม่ได้คิดถึงเลยนะเนี่ย
ไม่ได้บอกเลยว่าต้องเต็มเท่าไหร่ถูกไหมอ่ะแล้วคุณอ่ะคิดถึงเท่าไหร่
อืม หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันอะ
เต็มเท่าไหร่
หนึ่งหมื่น
อ๋อตัดกินเลย
สวัสดีครับพี่ชายพี่สาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนุ่มถ้วย
ผมไม่ใช่ขนมถ้วยครับ
ชื่ออะไรครับบัวอายเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เออชื่อจุ๊บจิ๊บครับพี่
อ๋อเดี๋ยวครับร้องเพลงให้ฟังหน่อยไหมครับ
ฮะ
เห็นใส่วัดมิวสิก
เออเอออ๋อเออ เออ พี่พี่สาวร้องเพลงเป็นไหมอะครับพี่
ไม่เป็นเลยค่ะ
พี่พี่ร้องแทนได้ไหมอ่ะ
เอา
เห็นวัดมิวสิก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนแล้วครับพี่
อ๋อใส่เฉยๆแล้วครับ
ใช่ครับเดี๋ยวหลังตีสองก็ไปเปลี่ยนแล้วครับพี่
หลังที่สองก็ไม่เปลี่ยน
ใช่ครับ
แล้วทำไมครับมีไปเล่นที่ไหนเหรอครับ
ผมผมที่ผับครับ
อืม ถ้าสมมติมีที่ผับก็ต้องเล่นร้องเพลงเป็นครับอยากฟังเพลงอ่ะ
แดแดนเซอร์ครับไม่ไม่ใช่นักร้องครับ
อ๋อแดนเซอร์
ใช่ครับใช่
วัดมิวสิกมีแดนเซอร์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวโทรถามแบบ
เออเออ เป็นนักร้องก็ได้ครับพี่ถ้าพี่จะขนาดนี้
อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ร้องไม่เป็นครับพี่
อ้าว เราถามก่อนชื่ออะไรนะเรา
เออชื่อจุบจิบครับพี่
มีคนชื่อจิ๊บอยู่ไหมนะ
พี่สาวช่วยด้วยพี่สาว
โอ้ยจะช่วยยังไงล่ะคะเนี่ย
เฮลเฮลมี
คุณโกหกหรือเปล่าล่ะคะ
พูดด้วยความเต็มใจ
ยังไงนะครับสรุปให้คุยไหม
อ่ะ
โอ้ครับ
ให้ถามไหม
สรุปชื่ออะไรคะ
พี่ ร้องเพลงเป็นครับ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
อย่างก็ร้องเพลงได้ไหมคะ
ได้ครับร้องก็ได้ครับพี่
โอเคสรุปชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อจุ๊บจิ๊บครับพี่
โอเคก็จุ๊บจิ๊บร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
นะคะ
เพลงเศร้าแน่เลย เขียนป่ะนี่กระเป๋านะ ไม่ได้มีอะไรนะ ถ้าสมมติเขาคิดว่าไม่มีอะไรก็ก็ไม่ห้ามอะ
นะคะพี่
ได้ยินครับชัดเลย
ครับโอเคครับ
อ่ะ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  อ่ะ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  อ่ะ
การเวลาที่ผ่านมายังคงรัก ฉันก็รู้ว่าเธอไม่คิดและไม่สนใจ
อ่า
ยิ่งพยายามเท่าไรยิ่งเลือนหาย ฉันได้แต่คิดแต่หวังให้เธอหันมา เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นดาวอยู่ตรงนั้น ลองอธิษฐานสักคนหนึ่ง ที่เธออยาก เหมือนในฝัน แล้วหลับตาลง วาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตา ลง และมีสิ่งเดียวที่ต้องขอเธอ
โอ้ยสนุกเว้ย
ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กันขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆวันขอให้เธอกอดฉันในยามค่ำคืนได้โปรดเธอคอยช่วยรับคำอธิษฐานของเรา
แค่นี้ได้ไหมครับนักร้องไม่ไหวแล้ว
โอเคแค่นี้พอแล้วครับเดี๋ยวต้องมีเล่นอีกใช่ไหม ไม่พอมากเลยครับกระเป๋าอะไรครับเนี่ย
เปล่าครับนักร้องไม่ไหวแล้วครับ
กระเป๋าอะไรครับ
เออไม่เอาครับไม่เป็นไรครับ
นี่จะไปร้องตอนกี่โมงครับ
เอาตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่งแล้วไหวไหมครับเนี่ยเสียง
มั้งครับ
แล้วไปเล่นนี่ พอไม่ได้แล้วเนี่ยต้องพักผ่อนก่อนไหมเนี่ย
พักแล้วเดี๋ยวมันยาวครับน่าจะต้องยาว อยู่ยาว
อ๋อ ขอบคุณมากครับสรุปชื่อจุ๊บจิ๊บใช่ไหม
ใช่ครับจุ๊บจิ๊บครับ
จุ๊บจิ๊บแล้วสมมติที่จ้างร้องเพลงนี้จ้างได้ไหมครับเนี่ย
ตั้งตั้งได้ครับ
ไปติดต่อที่วัดมิวสิกจุ๊บจิ๊บได้เลยใช่ปะ
เอออืมเออ
ใช่ไหม
ถ้าถ้าติดต่อจุบจิบมันจะไม่มีคนตอบเอาดีครับ
อ๋อ ไม่ได้ไปติดต่อบูอายก็ได้ครับ
ใครครับ
เดี๋ยวเอาคนนั้นมาลองก็ได้ครับ
อ๋อ แล้วไม่เอาพี่สาวคนนี้เหรอ
หึ
อะ
อืมพี่สาวคนเนี้ย
ทำไมคะ
พี่ก็ดูร้องเพลงเป็นอยู่ด้วย
ดูยังไงร้องเพลงเป็นคะ อันไหนคือดูร้องเพลงเป็นนะคะ
ดูอยู่ ว่าร้องเพลงเป็นน่ะ อย่ามาโกโก้กันเลย
ฮะ ดูดูดูอะไรคะ
ต้องไปเอาของ ฮัลโหล
ใช่ก็มาแล้ว
โอ้ลุงครับครับพี่
ใช่ป่ะ อ่ะ
พี่เป่าอะไรคะ
เก้าสี่เก้าเก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า